ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ คลิปนี้นะปูจะพาเพื่อนๆมาตะลุยและอัปเดตสตรีทฟู้ดที่ที่ฮ่องกงกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่ร้านเป็ดย่างห่านย่างนะเพื่อนๆแล้วก็มีหมูแดงด้วย อยู่แถวถนนหม่งก๊กนะคะอ่ะแต่ว่าช่วงนี้เขาทำแบบมีการปรับปรุงมีการอะไรอย่างเงี้ยนะนี่
ร้านแรกเลยเราอยู่กันที่ร้าน Roasted Goose นะคะ ก็คือขายพวกเป็ดย่างห่านย่างหมูกรอบ มาถึงฮ่องกงต้องห้ามพลาดห่านย่างค่ะเพื่อนๆ ต้นตำรับเลยนะ หากมาแค่ หนึ่งถึงสอง คนเนี่ยสั่งเป็นจานราดข้าวเอาก็ได้นะ เริ่มต้นแค่ สามสิบห้า เหรียญค่ะ จนไปถึง สี่สิบ เหรียญ แต่ส่วนเรานะคะ มาชุดใหญ่ไฟกระพริบค่ะ เพราะว่าตั้งใจจะมากินที่นี่โดยเฉพาะเลย
ว้าว จัดเต็มค่ะ มื้อแรกเราต้องจัดเต็มไปเลยนะคะ อันนี้เป็นเส้น คือข้าวเปล่าหมดนะเพื่อนๆ หมูกรอบค่ะ ห้ามหยิบผิดนะมึง อันนี้เป็นน้ำมันนะคะ มากับไก่เหลืองๆนะ
แต่ต้มปลาบ้านเรา
อืม อร่อยมาก
ยืดไม่ว่าร้อนด้วย
อืม เสียดายไม่มีข้าวกินกับข้าวนี่โคตรอร่อยเลยนะน่ะ
ไม่ได้เอากระดูกออกให้
กินห่านย่างกับบะกับเส้นก๋วยเตี๋ยว
ร้านนี้ห่านย่างคือหนังกรอบอร่อยสุดๆเลยค่ะ แล้วเขาขายดีมากเลยนะ เมื่อกี้ปูถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะว่าอยู่ริมถนนหม่งก๊กนะจ๊ะ ตามมาได้เลย
ได้อยู่ เออ
ก็ก็แลกไง
เช้าวันนี้นะคะ ปูก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมากินโจ๊กฮ่องกงกันนะ เราอยู่กันที่ร้านไส้กี่คอนกี่ค่ะเพื่อนๆอยู่แถวริมถนนหม่งก๊กนะคะ จากที่พักเนี่ยเดินมาก็แค่ประมาณ ห้าถึงหกร้อย เมตร นี่ค่ะเพื่อนๆหูเขาจะมีเอ่อปังโกโชว์หน้าตัวตัวหล่อนใหญ่มากจ้ะแล้วโจ๊กนี่นะคือแบบมีหลายแบบทั้งหมูปลาเนื้อเครื่องในเพียบนะคะ นี่จ้ะ นี่ ปังโกคือใหญ่เวอร์ อืม ร้านก็จะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงบ่ายสองนะคะ
มาฮ่องกงต้องห้ามพลาด ดิฉันก็สไตล์เดิมค่ะ วู่วามสั่งนะ ก็เลยได้ปาท่องโก๋ยักษ์มาเนี่ย แล้วพอเขามาตัดแบ่งใส่จานค่ะ คือตกใจเลยค่ะ มันเยอะมาก ตัวละ สิบ เหรียญดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ หรือประมาณสี่สิบหก
อร่อยมาก
บาทจ้ะ
กินค่ะเต้า
อืม ลังโกะเขาเนี่ยกรอบ อร่อยแป้งนุ่ม อันนี้เป็นโจ๊กเครื่องในมีพริกป่นไหมนะ <laughs> น่าจะพกพริกป่นมา
เอออ๋อเรามีอันนี้ไงมีซอสโชยุ
อืม นี่นะคะ อันนี้จะเป็นซอสถั่วของเขานะคะ จิ้มกับ
ไม่ได้
จิ้มกับ อ่า ปังโกะก็อร่อยนะ
อืม
เป็นไงคะ
เป็นไง
ได้พี่ปู
อืม พี่ปลาปลามาแล้วค่ะเพื่อนๆโจ๊กปลาดิฉัน อืม
เอากูก็สั่งรวมมันไม่ได้ได้แต่ตับ
อ่ะตัก
นี่ค่ะ
แล้วเปาสั่งอะไรไปอ่ะ อ๋อหมูดิบคงไม่ใช่ชามนี้
หมูบก
เออเออ หุยน่ากินน่ะ
น่ากิน
อืม ถ้ามีพริกป่นนี่แจ๋วเลย เพราะปู่อะชอบกินแบบเผ็ดๆนิดนึงไง พริกป่นแล้วก็น้ำส้มอ่ะ <laughs> เนาะคิดถึงโจ๊กบ้านเราตรงพริกป่นน้ำส้ม
โจ๊กชามหนึ่งก็ราวๆ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เหรียญนะคะ หรือประมาณเกือบ สองร้อย บาทค่ะ
อืม อืม เขาบอกตับที่นี่อร่อยมาก อืม ตับนุ่มมาก อืม อืม นี่ค่ะ นี่คือร้านธงกี่ โบดิมนะคะเพื่อนๆ นี่ ก็จะเป็นพวกติ่มซำฮะเก๋านะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีพวกไอ้รากบัวด้วยนะ นี่ เข่งละสิบแปดเหรียญนะคะ เข่งละสิบแปดเหรียญ โอเค อ่ะ เข่งละสิบแปด เออ ชิมเลย จิ้มไปเลย โห
ชิ้นใหญ่มาก
อืม อ่ะ
วันค่ะ
เป็นไงคะ เหล่าล้าเหล่าล้านะเมื่อกี้
อืมเหล่าจริงด้วยเหล่าละจริง
คุยกันรู้เรื่อง
พี่ถ่ายวิดีโอให้หน่อย
ก่อนเธอต้องกินนี่ มีไข่หน่อยมีไข่
อ่ะ
อุ้ยร้อนๆเลยว่ะ
อันไหนอร่อยวะ
อร่อยทุกอันมืออันนี้กุ้งเต็มเลยอันนี้กุ้งห้าอันนี้หมูแบบ
เหรอ ไอที่ว่าอันละสิบแปดใช่ป่ะ
เป็นไง เข่งละสิบแปดบาทเองมึง
สิบแปดเหรียญมึงคูณเดี๋ยวมึงคูณเหี้ยบอกสิบแปดบาทมึงคูณก่อน อืม อืม หมูเป็นหมู
เอาอีกดิเอาอีก
เหลาเลย
มันร้อน
หมูเป็นหมู อร่อยมาก
เอาเอ้ยเจ็ดอีกได้เลยจิ้มอีกได้เลย
อร่อยมาก
อร่อยเนอะ
อืม อร่อยมาก พาเพื่อนๆมากินกันต่อที่ร้านแอนวันนะคะ มันก็จะมีเซตให้เราเลือกเยอะมาก ข้าวมันไก่เอยบะหมี่เอยนะ
พาเพื่อนๆมากินสเต็กไก่ทอดบ้างค่ะ หอมมากแล้วเขาหมักได้แบบรสชาติกลมกล่อมสุดๆเลย พิกัดนะคะอยู่ในห้างตรงสถานี เอ็ม ที อาร์ ชื่อสถานีหว่องไทซินนะคะ ก็คือเราไหว้พระเสร็จเนี่ยก็คือเดินออกมากินต่อได้เลยจ้ะกินหนักๆกันมาหลายมื้อแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปกินขนมชื่อดังของเมืองฮ่องกงกันบ้างนั่นก็คือ
อันนี้ coconut tart ไอ้มะพร้าว อันนี้โมชิทาร์ต แล้วก็อันนี้ อันนี้ชิ้นเล็ก ชิ้นละหกจุดห้าเว้ย
ชิ้นเล็กเหรอ เฮ้ยตัดไข่เล็กๆก็น่ากินอ่ะน่ารัก
คนเยอะทุกที่เลยค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆนะ มาลอง ไอ้
อ๋อโอเค thank you
ได้แล้ว thank you พาเพื่อนๆนะ มาลองกินทาร์ตไข่ดูกันบ้าง แต่ปูยังไม่ได้ไปร้านเจ้าดังที่แบบบล็อกเกอร์เขาชอบไปรีวิวนะ อันนี้เรามากันที่ร้าน อ่า
มีอะไรสักอย่าง
อุ้ย ร้อยห้าสิบบาท
อืม
ช็อกโกแลตร้อน เป็นไงล่ะ มื้อละเจ็ดวัน
ไม่ ไม่รู้จริงมาไม่ได้นะเนี่ย ใช่ป่ะเจด
เออ
ตั๋วถูกแต่อย่างอื่นแพงนะคะ
ของเจ็ดเท่าไหร่ช็อกโกแลตเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบสามบาท
นี่ค่ะ พลาดไม่ได้เลยก็คือทาร์ตไข่ค่ะคุณขาโอ้น่ากินไหมเนี่ย
อืม
ชิ้นละหกเหรียญกว่า
ทำไมของพี่ปุยถูกอ่ะ
อร่อย
มีความสุขขึ้นมาทันทีเลยได้ของถูก
อืม ไม่หวานจนเกินไป ไข่เขาจะเข้มข้นมาก นี่แล้วก็เป็นทาร์ตไข่แบบใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ เป็นไง
อร่อย
อันนี้ก็คือแบบใหญ่จัมโบ้
จริงๆเราไม่ต้องมากินเจ้าดังเลยนะ
อืม อืม
เจ้าธรรมดาที่ก็น่ากินนะ
อืม
我兩燒賣兩魚蛋同埋一份腸粉啫，我記得佢。要豉油同埋誒多啲咖喱。等等先，阿哥。
ซื้อซื้อ ซื้อ อันนี้นะคะก็จะเป็นพวกร้านขนมจีบนะคะเพื่อนๆ คือแถวยาวมากอยู่ตรงข้ามกับวัดกวนอิมฮองฮัมนะคะเพื่อนๆตามมากินกันได้เลยเนี่ยร้อนๆเลยค่ะ อันนี้คือไม้นึงอ่ะยี่สิบสองเหรียญนะคะ อันนี้เราสั่งสองไม้เดี๋ยวเรามาชิมกัน อืม
อร่อยจริงนะ
แป้งเหนียวๆมันแบบแป้งมันเยอะอ่ะ
อร่อยจริงป่ะ ดูหน้า
เมื่อวานอร่อยกว่า
แล้วบอกอร่อย ไปจ้า
พาเพื่อนๆมาตามล่าหาคุกกี้เจ้าดังกันค่ะ เข้ามาที่มิราดอร์แมนชั่นนะ ก็คือปักพิกัดย่านจิมชาจุ๋ยมาเลยนะ เดินเข้ามาตามปูเลยค่ะ ไม่หลงแน่นอน ตอนแรกดิฉันก็คิดว่า เอ้ย มาถูกทางหรือเปล่า ร้านคุกกี้ชื่อว่าเจนนี่เบเกอรี่นะคะ จะอยู่ชั้นสอง แต่แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อร้านที่มันติดกัน นั่นก็คือ Tart Addict ค่ะ แมคคาเดเมียคือเลิศมาก ราคาก็ประมาณ สองกล่องเกือบ สองร้อย เหรียญนะคะเพื่อนๆ
อันนี้ร้านข้าวแกงนะคะเพื่อนๆ ข้าวแกง
ข้าวแกงราดสองอย่างก็ประมาณตกที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ
ร้านน้ำสมุนไพรนะคะ และปูจะพาเพื่อนๆมากินหมูย่างกันบ้างค่ะ มีทั้งหมูบาร์บีคิวแล้วก็เป็นหมูแดงนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันย่านหม่งก๊กเหมือนเดิมนะคะ มาเจอร้านหนึ่งน่าสนใจและน่ากินมากบรรยากาศดีชิลแบบอากาศเย็นสบายๆต้องกินอะไรร้อนๆหน่อยเนาะ ที่นี่นะคะเขาก็จะขายเป็นแบบเมนูเซตๆเพื่อนๆตามมาที่ร้านนี้ได้เลยนะ เนี่ยแต่ว่าปูไม่รู้ว่าภาภาษาอังกฤษมันจะมันจะเป็นชื่อร้านอะไร ก็คือมีทั้งดั้งนั่งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะ อ่า เดี๋ยวพาไปดูค่ะ มันมีเมนูปลาด้วยนะ แล้วก็แบบไก่ เนี่ย อ่า อื้อหือ บรรยากาศน่ากินมาก มงสุดๆ อื้อหือนี่ค่ะฉ่ำมงฉ่ำมงฉ่ำมง
โหยดีอะดิ
เลิศ เซตนี้กี่เหรียญนะ
เอ่
บิน
อ
ห้าสิบ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง เซตนี้นะคะก็คือห้าสิบสองเหรียญนะเพื่อนๆ อืม อ่า นี้มาแล้วจ้า โอเค
โลโล
นี่โอเค
โอเค
เชีย อือหือ ชิมหมูแดงเขามั่งสิ
แต่มันเยอะเบอร์แบบมันเยอะ
อ๋อมีเออ มีโปะถั่วงอกมาข้างล่าง
อืม
อืม น่าอร่อยเนาะ มาลองหมูบาร์บีคิวกันบ้างค่ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มน่าจะเป็นน้ำจิ้มไก่นะ ก็คือใส่ผักใส่น้ำมันนะคะเพื่อนๆ จะออกมันๆนิดนึง เนี่ย อืม อืม
ร้านนี้ไก่เขาจะนุ่มอร่อยมากค่ะ โลโก้ร้านก็เป็นสัญลักษณ์ไก่อยู่แล้วอะเนาะ แต่พวกหมูแดงพวกนี้จะแข็งไม่ผ่านค่ะ ทุกคนมาร้านนี้ก็มากินไก่ดีกว่า
หมูคือชิ้นใหญ่มาก อืม อือหือ ไก่กันมั่ง ย่านนี้คือแบบร้านอาหารของกินเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยแล้วตอนกลางคืนนะเหมือนกับเยาวราชบ้านเราเลยคือเป็นแหล่งอาหารเยอะมากอ่ะตอนนี้เราอยู่กันที่นี่ค่ะเผื่อใครจะมานะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
search ให้ดูนะคะก็คือ Hotland Street นะคะให้ปักหมุด จี พี เอส มาตรงนี้เลยแล้วตรงหัวถนนเนี่ยจะมี เซเว่น อีเลฟเว่น เออจำง่ายๆจำง่ายๆ ไปมาเซเว่นเนี่ยจะมากพอๆกับบ้านเราแล้วเพราะว่าหลายๆมุมเนี่ยเราก็จะเห็นเซเว่นในเมืองฮ่องกงเยอะมากและที่เนี่ยเขากินข้าวกันดึกไงส่วนใหญ่ก็คือร้านไหนขายดีหน่อยก็ต่อแถวต่อแถวต่อแถวอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหม <laughs> ร้านอาหารอะโต๊ะมันน้อย <laughs> โอเคไปดูกันต่อค่ะ
อืม
สิบห้าเหรียญ เยอะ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  spicy ไหม spicy ไหม
Spicy โอเค
ใช่ อืมว้าว
เครื่องในวัวเหรอ
ใส่ทั้งยัง
ยัง
เครื่องใน ชิมก่อนแล้วค่อยปรุง อุ้ยไอปลาหมึกยักษ์ก็น่ากินว่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพวกเครื่องในน่าจะเป็นเนื้อนะคะ เมื่อกี้ถามเขาว่ามันเป็น beef หรือเปล่านะเขาบอก beef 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 แต่ไม่แน่ใจว่า เฮ้ยวัวมันจะมีไส้วัวปะวะ
มีค่ะ
หรอ นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะราดมานะ อันนี้คือสามสิบห้าเหรียญนะคะ เพื่อนๆชิมกัน อืมวัว อร่อยนะ
อร่อย
อร่อย อร่อย อร่อยมาก
พ่อค้าอร่อยมาก
อืมพ่อค้าน่ากินเชียร์
อืมพ่อค้าก็ดี อร่อย
น่ากินมากเลย
นี่นะคะ ร้านที่มาเก๊านะคะเพื่อนๆ น่ากินมากมีเครื่องใน
เนี่ยค่ะ
น่ากินเวอร์ โอ้บะหมี่เกี๊ยวน่ากินมาก
你这个是是是是什么饭啊？还是什么说？这个放啊，把它取消了，再加一个饭上去，这个饭没有价钱的啊。对啊，叉烧叉烧鸭胸对吗？
โอ้ my god ค่ะเพื่อนๆค่ะโหยดูดิ บะหมี่เกี๊ยวกุ้งกึนกึนกึนตักมาจานใหญ่เลย
จุกเลยจ้า
เออ
จุกไหมน่าสี่สิบสามเหรียญเนี่ยผัดผักเนี่ย
เท่าไหร่นะ
สี่สิบสามเหรียญ
สี่สิบสามเหรียญเหรอ ไม่แพงเนาะเสร็จเนาะ
ไม่แพง เฮ้ยผักไม่แปลกว่ะไอ้ผักที่เรากินในสลัดอะเนี่ยเขามาผัดเหรอวะ
เออใช่ค่ะ
มันมีไอ้นั่นด้วยนะคะน้าฮ่องกง
เหรอ
เตะนั่นไงช้อนอ่ะ
มาชิมบะหมี่กันค่ะ โอ
เตะช้อนอยู่ในชาม
้
เกี๊ยวกุ้งอร่อยมาก
อื ม อืม อืม โอ้รวมรวมมาเลยค่ะรวมรวมมาเลยค่ะ น่าจะผ่าน ยังยังติดใจหมูแดงอยู่ อืมอร่อยมาก มาค่ะก็ ร้านนี้นะกูให้ number one เลยโคตรอร่อยเลยค่ะเพื่อนๆตามมากินกันนะ มันจะใส่น้ำแบบน้ำราดเป็นเอ่อมีพริกไทยคือพริกไทยเนี่ยคือฉุนไม่ใช่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เด่นชัดจนแบบอื้อหืออร่อยกลมกล่อมมากนี่จ้ะ เยี่ยมต้องมา
ส่งท้ายตะลุยกินคลิปนี้ด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อหอยนางรมค่ะเพื่อนๆ เราอยู่กันที่เดอะปาริเชียคาสิโนมาเก๊าค่ะ ก็โอ้โหอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยนะ ชามเนี้ย แปดสิบ เหรียญหรือประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะเพื่อนๆ วันท้ายๆเริ่มชินกับค่าครองชีพและค่าเงินเขาไง
ไปทวงเด็ อร่อยมาก เส้นหมี่ อย่างเงี้ย นี่ค่ะ จริง อืม ร้อนๆเลย ร้อนนี่คือร้อนตัวซิว
หมูแผ่นกับเนื้อแผ่นเขาคืออร่อยมากค่ะ ปูซื้อกลับมาเมืองไทยนะ หุงกินกับข้าวร้อนๆนะ โอ้โห สุดยอดเลย ของกินเขาเนี่ยคืออร่อยทุกอย่างจริงๆ
โคไข่เบเกอรี่นะคะ อยู่ที่มาเก๊า ร้อนเปล่า
ร้อนๆเลย
อร่อยมาก ถ้าเกิด อันละสิบดอลลาร์ อันละสิบเหรียญ ถ้าซื้อสิบชิ้นก็สี่ร้อยเนาะ เกือบห้าร้อยเหมือนกันเนาะ ซื้อกลับไปฝากที่บ้านไง ร้อนๆเลย
สรุปให้เลยนะคะ ทั้งทริปเนี่ย ตั้งแต่ฮ่องกงจนถึงมาเก๊าเรียกได้ว่าพุงแตกกลับบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยแทบทุกอย่างเลยนะที่ปูบรรยายไปอ่ะ สามารถสนับสนุนปูได้ที่เพจ Miracle Tour Thailand Guide Poo ปูมีขายทัวร์จอยทั่วโลกนะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ